สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบ ก่อนจะส่งลูกค้าครับ กล่องเสียง วีคอนโค้ดสามตัวนี้โมเดล สามหกสองสอง นะครับเนี่ยสามหกสองสอง ตัวนี้เป็นบอร์ดรุ่นใหม่แล้วครับ เป็น ไอ ซี แล้ว ข้างในสวยมาก เดี๋ยวทดสอบฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่ของเดิมก็ใช้ได้อยู่นะครับ
ทดสอบทดสอบ
หนึ่ง
สองสามสี่ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ
ลองเล่นหน้าแยกที่อัพเพิ่มขึ้นมานะครับ หยุด ต่อไปทดสอบนี่ตัวปุ่มนี้เปลี่ยนเสียงได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ